สวัสดีครับพบกับผมช่องพงษ์จินดาบรรลัยยนต์ สโลแกนซ่อมให้พัง เนี่ยครับ วันนี้ มีเทคนิค มาเล่าให้ฟัง วิธีทำให้เครื่องยนต์ เงียบแล้วก็ ไม่ส่งเสียงรบกวนนะครับ และความร้อนไม่ขึ้นด้านบนฝากระโปรง ก็คือตัวนี้ นะครับเอามาติด เป็นแบบ ผืนใหญ่มาตัด แปะเอง หนานะครับ หนามาก1เซน10 มิล สั่งจากใน Lazada เดี๋ยวผมสั่งมาอีกจะ DIY ก็ติดบนฝากระโปรง และก็โน่นครับ ติดตรง เหล็กกั้น ห้องเครื่องยนต์ ขั้นระหว่างห้องเครื่องยนต์กับห้องคนขับห้องโดยสารนะครับ ก็ติดเข้าไปเท่าที่จะติดได้ เท่าที่จะสามารถติดได้ตรงไหนที่ถอดออกได้เราก็ถอดซะก่อนติด ก็ติดให้พยายามให้ได้เยอะที่สุดให้ทั่วนะครับ แล้วก็ ยกเว้นตรงนี้ก็คือ เลข เครื่องยนต์ บริเวณนี้เป็นเลขตัวถังนะครับตรงนี้จะไปติดเวลา ไปต่อทะเบียนไปโอนไปอะไรต่างๆนะครับเขาต้องแกะเพื่อดูเลขตัวถัง จะไม่ได้ จะลำบากก็ต้องแกะอยู่ดีอีกนะครับเนี่ย ทำวิธีนี้เงียบนะครับ ทำวิธีนี้ได้เสียงที่เงียบ แม้ในห้องโดยสารผมก็ปิดแดมอย่างนี้เหมือนกันครับ ตอนนี้ ปิดฝากระโปรง อีกตัวหนึ่งลืมนะครับก็คือซีล ยางนะครับรอบ วิธีนี้จะมีในรถ แพงๆอย่างเบนซ์นะครับ Mercedes-Benz ด้านล่างนี่ผมก็ทำการแดมไปเหมือนกันแต่คงจะมองไม่เห็นละครับปิดผ้าพรม ไว้ รุ่นนี้โคโรล่า3ห่วงนะครับ เข็มไม้พังยังไม่ได้ซ่อมเดี๋ยวผมจะปิดประตู นะครับ ลองสตาร์ทให้ดู แต่ว่ายางแท่นเครื่องนะครับ เงียบแล้วครับรอบได้แล้วยางแท่นเครื่องก็แตกไป ตัวหนึ่งยังไม่ได้เปลี่ยน ก็ที่ฟังโดยหู ถือว่าเงียบมากนะครับ ถือว่าเงียบมาก เวลาขับไปไหนมาไหนก็สบาย หรือจะฟัง ด้านนอก แทบจะไม่ได้ยินครับ เสียงนี่แทบจะไม่ได้ยิน แล้วก็ข้อดีอีกอย่างก็คือ เป็นการถนอมสีที่ฝากระโปรงนะครับ ถ้าได้ติดตั้งแต่แรกจะดีตอนนี้สีลอกสีแตกไปบ้างแล้ว เพราะว่าผมซื้อรถเก่ามานะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝาก และก็อีกจุดหนึ่งก็คือตัวนี้ครับยางซีล เพื่อซีลเสียงไม่ให้เล็ดลอดออกนะครับ ก็จะทำให้เงียบขับสบาย ตามโรงงานและฝากระโปรงรุ่นนี้นะครับ จะใส่มาแค่ตัวนี้ แต่ผมมาเสริมตัวนี้ เพราะผมไปดูของเบนซ์นะครับ ก็จะมีอยู่บริเวณนี้ รอบเลยนะครับ รอบห้องเครื่องเลยเพื่อซีลไม่ให้เสียงเล็ดลอดออกมารบกวนนะครับ แต่ตัวนี้ผมติดไว้ด้านฝากระโปรง คิดว่าจะง่ายต่อเวลาที่เราถอดเปิดฝากระโปรงแล้วซ่อมแซมจะไม่ไปโดนยางนะครับ ก็ทำไปเยอะนะครับ แดมซีลทำให้เสียงเงียบ บางท่านอาจจะชอบเสียงเครื่องนะสำหรับผมชอบเงียบๆนุ่มๆเงียบๆนะครับสำหรับท่านที่ชอบเหมือนผมก็ไปลองทำดู ปรากฏว่านุ่มเงียบขับสบายมากครับ เดินทางไกลไม่เหนื่อยนะครับ เสียงดังมันก็ดีไปอย่างก็คือมันเร้าใจนะครับ มันในอารมณ์เวลาเหยียบ แต่ว่าเดินทางไกลระยะไกลๆแล้วเหนื่อยกับเสียงดัง ตัวนี้ผมทำไปเยอะตกแต่งลดเสียงนะครับ โดยวิธีแดมบ้างอะไรบ้างเยอะแยะ ใส่วัสดุซับเสียงซุ้มล้อจนเต็มเดี๋ยวจะทำคลิปให้ชมนะครับ วันนี้ให้ดูตัวนี้ก่อน ในตอนที่ทำไม่ได้ทำคลิปนะครับ เดี๋ยวสั่งมาอีกจะแดมให้ชมนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาให้ชมเผื่อท่านใดอยากได้แบบนิ่มเงียบนะครับ แบบนุ่มเงียบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับ มีข้อสงสัยอยากสอบถามพูดคุยทักทายนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ